กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุก ท่านกันด้วยนะครับผมมันมาอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับช่อง Sally duck1234 กันเองเย้ฮูซึ่งในครั้งนี้เราได้มาเล่นแบบซิตี้บ้านนาแล้วจ้าซึ่งจะเล่นไม่นานเนาะแบบนี่กะแบบให้ทุกคนดูแบบไม่ตาแฉะ ก็คือรอบนี้เนี่ยเราเนี่ย ได้ทำการมาเล่น เราจะมาเล่นซิตี้บ้านนา มาปราบผีแต่ทุกคนเห็นตอนผีมาไหมมันน่าคุ้นๆมากเลย มันน่าคุ้นๆนะดูก็ไม่ผิดอะ ดูไม่มีผิดเอ๊ะเหมือนลืมอะไรบางอย่างเลย ค่อยๆ โหได้เงินวิธีปั๊มเงินมาปั๊มจากไอตัวนี้ได้นะ ตอนผีมันมาผีอาละวาดโคตรฮามันน่าคุ้นๆอะ อย่างชอบหน้าผีเลย เราต้องเอาเทียนปราบเนาะ เอ้ย รีบไปเอากล่องชุบก่อน เนี่ยตรงนี้เป็นที่ชุบ นี่ชุบให้หายเลยจ้า นี่เนี่ยนี่เนี่ย แล้วก็มาปั๊มได้จากการกวาดไอ้เทาๆนะทุกคน ได้ เรานี่แหละได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เลือด ชุบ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  เราให้คนอื่นเป็นตัวร่อเลือดไปเติมเลือดไปเติมเลือดไปเติมเลือด มันมีเด็กนักเรียนเหมือนเราอะเราเป็นเด็กวัดจ้ะไม่ได้เป็นเด็กวัดหรอกเป็นเด็กสู้ หายแล้ว ขอรักษาด้วย เดี๋ยวทำไมคนนี้เขาแต่งตัวเหมือน โอ้ติดฟิล์มจังเลย เฮ้ยคนนี้เขาสวยแล้วเขาน่ารักอะ ไหนดูสิจริงๆดิ ทำไมดูไม่ได้อ๋อ ทุกคน เห็นไหมโคตร หา ได้อีกแล้วว่าเนี่ยอันนี้มันคืออะไรใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะทุกคนเราเจอมาหลายตาแล้วอ่ะ เดี๋ยวเอาทูบเก็บก่อนเนาะ คนนี้เหรอแป๊บนึงนะทุกคน วิกระต่าย ได้นะดูดี ดูดีว่าแก เฮ้ยปีหนึ่งหวัดดีปีหนึ่ง หวัดดีปีหนึ่ง อุ้ยมีเป็นที่ฮิวนะทุกคน นี่ที่ฮิวดีมากตอนนี้หลอดน้ำเราเหลือพลังงาน70ส่วนหลอดอาหารก็เหลือ70เท่ากันแปดเดี๋ยวเราพาทุกคนไปกินสเต็กกันเลย รอบนี้เราจะไม่ขับรถนะ แนะนำนะใครที่อยากมีบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ย แนะนำอย่าไปซื้อแบบบ้านแบบพวกนี้เลยเพราะว่าแบบมันใหญ่ไม่พอเดี๋ยวพาไปดูเลย เอ๊ะเจออะไรอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไว้ดูทำไรอ่ะ
เสพยาบ้าออกมานี่
เอามานี่
เสพยา
เสร็จยาก <laughs> ทุกคนเรามาดูกันได้นะคะว่ากเลยอ่ะยา อุ้ยบ่นน้ำสนุกอ่ะ <laughs> ตรงนี้ต้องได้รับภารกิจอย่างแม่นเขียวก่อน ไปไหนต่อดีนะ อันนี้เป็นที่ตกปลาเหรอ ไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะป่ามันน่าคุ้นๆกับคน ทุกคนเห็นหน้าเขาไหมมันคุ้นๆนะ ไม่อยู่อย่างที่โคตรคุ้นอ่ะ ทุกคนเห็นใช่ไหม อุ้ยวัดไฟไหม้อุ้ยต้องรีบไปดับเพลิงไม่ไหม้ก่อน เดี๋ยวเราจะถาม ทุกคนนะว่าบ้านทุกคนเคยไฟไหม้ไหม ให้ทุกคนตอบในคอมเมนต์จ้าอย่ากลัวนะ พูดตรงนี้วิชิงช้าลอยได้ เอามาวาร์ปกลับมาเอาวาร์ปกลับมา อะไรอ่ะ กวน เข้าไปไม่ได้ทำไมอ่ะ หา นี่ไง อ่ะทำไมไม่ได้ ทำไมดับไม่ได้ มาแล้วต้องการมาที่นี่เพื่อได้เงิน ไปดูกันด้านหลังนี่ไฟไหม้เพียบเลย นี่มาที่นี่ได้เลยนะทุกคนจะได้เงิน ช่วยได้จริงๆและเอาอัตมามาทำไมถาดของอัตมาเอามาทำไมเพื่อ ไม่ได้ตั้งใจกดซื้อโอ้ยเงินเหลือน้อยเลยไปทุกคนได้เวลาแล้ว การร่างเงินออกโรง <laughs> ให้ทุกคนไปจุดตรงสีดำๆตรงนี้แล้วทุกคนก็จะได้เงินมาคูณ3เลยจ้าโคตรเยอะ ถ้าพูดผิดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ไม่มี EP 2 นะคลิปนี้ไม่มี EP 2 เพราะฉะนั้นไม่ต้องคอมเมนต์ถามเลยจ้าว่ามี EP 2 ไหม เพราะว่าในคลิปเขาบอกไปแล้วเนาะแต่ถ้าจะถามเดี๋ยวก็ตอบกลับให้นะ ขอคนคอมเมนต์เยอะๆขอให้ถึง6คนนะเอ้ย7คนเอ้ย10คน สรุปจะเอากี่คนกันได้ ขอคนคอมเมนต์ให้ถึง10คน ให้ถึง10คนเดี๋ยวจะมาทำแบบเล่นเกมแบบทำแบบพวกนี้ให้บ่อยๆเลยแบบพวกซิตี้บ้านนาพวกเนี้ย ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกมาขออย่างเดียวคืออย่าเป็นเกมผี เพราะว่า มันหลอนนะไม่ชอบมันน่ากลัว เอ้ยชิงช้า ชิงช้า <laughs> ทุกคน อุ้ยตกใจ ทุกคน เมื่อกี้มันมีคนมาช็อตอยู่แล้วที่ช็อตอยู่มันใกล้มากเลยอะก็เลยตกใจ <laughs> ทุกคนนี่ ตรงนี้เหมือนจะมีใครบางอย่างหลบอยู่ใต้สะ อุ้ย ใครอยากไม่บักแล้วอุ้ยไม่บักแล้วไม่บักแล้วเย่เย่เย่ไม่บักแล้วอุ้ยน่ารัก <laughs> อย่าลืมเล่น City Thailand กันด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกินสเต็กกันดีกว่า <laughs> อะไรอ่ะ มีป้ายบอกหมู่บ้านอนามัยบ้านนาที่ท่องเที่ยวสไลเดอร์ใหม่เฮ้ยไปดูกัน เฮ้ยเขามีเป็นอันนี้ด้วยสไลเดอร์เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากได้อ่ะ อยากดูอยากดูอยากเล่น ที่ไหนมีสไลเดอร์เราไปหมด ไปเดี๋ยวเราไปสถานที่ท่องเที่ยวกันเลยดีกว่าหรือเป็นนี่เห็นร้านตรงนี้ไหมมันคือร้านสเต็กจ้าอยู่บนเขา ให้ข้ามสะพานนะ เย้เจอร้านสเต็กแล้วไหนไม่เห็นมีสไลเดอร์เลย สงสัยอยู่บนสุดตรงนู้น แต่ตอนนี้สเต็กบ้าเลย30 บาท <laughs> แต่ก็เอาเถอะนะถูกดี ชอบชอบชอบ I love สเต็ก30 บาท อร่อยอร่อย กินเยอะๆหิวหิวข้าว ดูตรงนี้ด้วยนะตรงรูปอาหารน่ะ แล้วก็กินน้ำครก ถึงจะหน้าตาน่ารักแต่ก็กินของที่แบบ แพงนะ ไม่แพงเลย โอ้โหทุกคนคลิปนี้น่าจะตัดต่อยนานแน่ๆเลย ใกล้เต็มแล้วอ่ะ โอเคเต็มแล้ว ไปทุกคนไปกัน ถามว่าไปไหน ไปที่ไหนก็ได้อ่ะมันทารู้อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูสไลเดอร์ใหม่ดีกว่าเนาะ อ่านผิดอ่านถูกไม่รู้แต่ว่า เฮ้ย มีให้เล่นด้วยเหรอเพิ่งรู้เนาะ อ๋ออย่าร้องเก่งอ่ะร้องเก่ง อุ้ยใต้นี้มีจำได้แล้วว่าใต้นี้มี น้อง ทุกคนเห็นนั่นไหม ไม่ได้แอมคอยด็อก <laughs> ตรงนั้นมีเปียโนด้วยอ่ะ ไอ้ตกน้ำน้องกระต่ายตกน้ำ เอ็นดู <laughs> ทุกคนดูเปียโนตรงนี้สิมันมาจากไหนอ่ะ แต่ทุกคนอุ้ยมีโน้ตเปียโนให้ ด้วยมันมีโน้ตเปียโนให้เล่นด้วยแต่เราไม่ได้ต้องการเล่น เราไม่ได้ต้องการที่จะเล่น แต่ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราไปดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย teleport ก่อน teleport กลับบ้านก่อน teleport ก่อนไม่ไหว โอ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้น ไป อันนี้ธงอะไรอ่ะอ๋อเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าไปดูกันดีกว่าว่ามีอัปเดตใหม่ไหมอะซิตี้บ้านนา อุ้ยสไลเดอร์อยากเล่น เขาจะให้เราเล่นเหรอ โอ้หน้าความแล้วกระต่าย ทำไมกระต่ายหน้าความวันนี้วันพุธ <laughs> รู้ได้ไงวันพุธตรงนี้มีบอก นี่สนุกจังเลยไม่สนุกเลยอ่ะ <laughs> ต้องใช้อันนี้เนาะถึงจะสนุก เอามืดแล้ว มีอะไรให้ปราบไหมอ่ะอยากปราบอุ้ยเป็ด อู้เป็ด เป็ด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  มันเหนื่อยมากเลย ต้องเร็วเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปที่วัดกันดีกว่า <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วจ้าแบบมันแบบ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงโอ้ยหลอดอาหารใกล้หมดกินข้าว ไม่ได้ใกล้หรอกอ่ะจะหมดอีกแล้ว คลิป เอ๊ลุงไม่ปิดร้านหรอลุง ทุกคนดูสิลุงเขาไม่ปิดร้านอ่ะ ลุงหน้าตาคุ้นๆ ช่างเถอะ เฮ้ยอยากเล่นอ่ะ ว้าย เกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะ กดตรงไหนอ่ะ ก็ตรงนี้ไง ก็มาตรงนี้ นี่ไง teleport กลับเมืองบ้านนา เฮ้ยทุกคนนี่เป็น อัปเดตใหม่เนาะกลับเมืองบ้าน ทรงคาเฟ่ไทยอันนี้เป็นคาเฟ่ของซิตี้บ้านนาเหมือนจะอัปเดตเนาะหุ้ยสวย เลิศ <laughs> คาเฟ่มีนะด้วยเหรอ เฮ้ยมีพวกหนังสืออุ้ย ของหายเลยอะ เสียเงินเปล่า แต่ตอนนี้ทุกคนดูเงินแล้วสิโคตรเยอะเลยต่างจากเมื่อก่อนมาก ทุกคนดูนี่ ทำไมนั่งไม่ได้อ่ะอ๋อนี่ไงนั่งได้แล้วอุ้ยน่ารักขอเซลฟี่ไว้เป็นปกคลิปหน่อยจ้า1 2 3แชะ อ่ะขอเลือกท่าโพสก่อนแล้วกัน ขอเลือกท่าก่อน เอาให้อะไรดี <laughs> อายุมัน สุขังพลังมาเตรียมถ่ายท่าโพสทุกคนมา นี่เดี๋ยวไปถ่ายตรงนี้เลย เอ๊ะไปถ่ายตรงไหนอ่ะกับเมืองบ้านนาก่อนดีกว่าไปถ่ายที่วัดไหมมันมีวัดร้างอยู่ ผีอาละวาดอีกแล้วทำไมผีมันน่าคุ้นๆบ้าง ครั้งผีก็น่าคุ้นๆนะ1 2 3แชะ แชะแชะ โอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้มาแล้วเขามาดี มาถ่าย ช่วยด้วยตรงนี้ เดี๋ยวผีมาไล่ เดี๋ยว ลืมไปไม่มีอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อธูปมา ช่วยกูด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ยมีคนชิงไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือตอนนี้มันมาก <laughs> ถ้าอยากมันจริงก็ต้องเล่นในคอม เพื่อนเพื่อนเพื่อนล่อล่อโอ้ยกุ้งปิ้ว อยากถ่ายปกคลิปอะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ ได้ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ ตอนนี้ขอไปเซลฟี่ถ่ายปกคลิปก่อนจ้า เอ๊ะมีตัวอะไรให้มาถ่ายปกคลิปบ้างไหม อย่างนี้อ่ะ มีอะไรหรอ เฮ้ยเฮ้ย ได้แล้วเพื่อนเซลฟี่ไว้นะ แชะ เพื่อนขอบคุณนะที่เล่าไว้ให้ ทำไมตีไม่ได้อะ ตอนนี้คือเงินล้นกระเป๋า โอ้ยโอ้ยโอ้ยหิวหิว หิวหิว ผีออกไม่ได้อะดิ มาดิมาดิ ขออีกรูป ได้ปกคลิปแล้ว อุ้ยเกมบั๊กอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ดุอ่ะดุทำไมดุจังเลย ขอรับรอง <laughs> ถ่ายปกคลิปมาแต่ถ่ายปกคลิป <laughs> โอ้ย เช้าแล้วก็ยังไม่ตายอีกเหรอ มารอบนี้ใส่เดียวจัดเดียวถึงจะน่ารัก ถึงภายนอกจะน่ารักแต่ความเป็นจริงโหดมากเลยนะจ๊ะ เฮ้ยทุกคนมันเอาชนะไม่ได้ทำไมมันยากจังเลยมันยากกว่าไอ้ปกติ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียง ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนโอ้ยมันยากจริงคลิปอาจจะช้าไปหน่อยเพราะว่าขี้เกียจตัดต่อบ๊ายบาย บ๊ายบาย